สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะขวดคว้าอิสรภาพ ทางการเงินนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ EP 713 นะครับเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมเนาะก็จะมี hana KCE แล้วก็ Delta นะครับ Qualcomm อยู่ EP นี้นะฮะ EP ที่ 715 นะแยกมาดูได้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในคืนวันพฤหัสนะครับผมก็เหลืออีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะให้ลุ้นเนาะก็เราอยู่พฤหัสที่30นะครับเดือนตุลาเนาะ EP แรกนะครับ Forex นะครับมีเทรดสดเลยนะฝากไปดูด้วยนะครับผมเดือดมากนะฮะ จังหวะทำกำไรนะครับผม สำหรับ Forex แล้วก็ EP ที่712นะครับ เป็นหุ้นแนะนำกราฟ CBO แล้วก็ PTT เนาะ CPF ก็คุณละเอียดโลหะประดิษฐ์ขอเข้ามา EP ที่713ก็ EP ที่เราจะพูดถึงนี่แหละนะครับEP ที่714 มี EA Mono Just PDS AAV นะครับ EP ที่715เนาะหุ้นที่อยู่ในเซ็ต100นะครับยืนอยู่บนเส้น EMA 200 ใน Time Frame Day นะครับผมก็จะมี S1 อันนี้ทำกำไรด้วยนะ PR9 True Calcom แล้วก็ OR นะครับผมฝากติดตามด้วย มาที่ EP 713 นะครับผมเนาะเริ่มกันที่ Hana เนี่ยผมได้ตีรันเวย์นะครับ sideway up ของเขาขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันเนาะ ก็จะเห็นรันเวย์แบบนี้เลยนะครับผม เขาขึ้นมา1 2 3 4 5นะครับผม แล้วผมมองว่าเขาทำ correction A B C ตอนนี้เขา sideway ออกข้างนะครับผม เรา เข้าออเดอร์บริเวณที่ 23 บาท 70 ตังค์นะครับสำหรับไม้2เนาะสำหรับของ hana เราตัดขาดทุนที่ 23.70 ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ลงมาเนาะ target ที่เรามองไว้ก็คือ 27 บาท อาทิตย์นี้บาทมีพลิกมาแข็งนะครับผมเงินบาทเทียบกับ USD เนาะ 32.417 มีลงไปแถวๆ31 32.1 32.2 นะฮะ แต่นี่ก็ อ่อนๆขึ้นมาบ้างแล้วนะครับผมมองว่าจะขึ้นไปแถวๆ 32.5 ได้นะครับผมสำหรับUSD เทียบกับเงินบาทเนาะ ก็ยังรอลุ้นยืนอยู่บนเส้น EMA 200 อยู่นะครับ เส้น EMA 200 ตอนนี้อยู่ที่ 24 บาท 10 ตังค์นะครับผมส่วน hana ตอนนี้อยู่ที่ 23 บาท 30 ตังค์อีกนิดนึงนะครับผม hana ก็จะยืนอยู่บนเส้น EMA 200 แล้ว target ที่เรามองไว้ 27 บาทคงไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับนะ โอเคไปต่อกันที่ KCE นะครับ ตกผลึกเทคนิคลับเทพแท่งเทียน หนังสือเล่มนี้ผมไปเจอมานะฮะมันจะเป็นสไตล์แบบ การหาจุดเข้าการหาจุดออกนะครับผมโดยการดู pattern ของแท่งเทียนนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเล่น Forex ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นค่าเงินแล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหุ้นได้ด้วยนะครับอันนี้เขาก็จะให้ดูใน time frame day time frame ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะครับผมคือ feel มันจะเป็นประมาณแบบดูหน้างานเลยนะครับผมเปิดชาร์ตแล้วก็ดูแท่งเทียนนะครับต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับผมผมทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผม
KCE นะครับผม KCE เรามองเขาขึ้น 1 ย่อ 2 ไป 3 นะครับ ตอนนี้เขาอยู่ขึ้น 4 นะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวปรับลูกศรหน่อย นี่ แล้วเขากำลังจะไปขึ้น 5 นะฮะ นะครับผม คลื่น 4 เนี่ยทำ correction flat ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้น คลื่น 5 นะครับผมก็ยังอยู่ในเส้นทางที่เรา มองไว้อยู่นะครับ เขาขึ้นมาไกล แถวแถว27 บาท 25 ตังค์นะครับ ถึงตอนนั้นน่ะ เราได้กำไรตั้ง 17.02% แล้วนะ แต่เรายังไม่ take profit นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้สำหรับ KCE เนาะ เราจะทำการ take profit ไปก่อน 25% ตรงนี้เลย นะฮะ ตรงเวลาตรงบริเวณที่เขาอยู่นี่แหละ take profit ไปเลยนะครับผม นะครับ TP 25% นะครับ ก็คือผมต้องการล็อกกำไรแล้ว ผมเห็นบาทมันเงินบาทมันแข็งแข็งมานะฮะ ก็ ล็อกกำไรไปนะฮะ 25% นะครับผม นะ แล้วก็25ถึง50%เนี่ยแถวๆ28 บาท 25 ตังค์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แล้วก็มา take profit แถวๆ30 บาท นะครับ แล้ว KCE น่าจะจบขึ้น 5 แล้วต่อจากนั้นก็ทำ correction ต่อนะฮะ แต่เราล็อกกำไรก่อนนะฮะ เดี๋ยวจั่วลมนะ
<laughs> สัก 25% นะครับผม ล็อกกำไรไปแล้วนะได้กำไรมา 11.22% นะครับผม เดี๋ยวโน้ตไว้ก่อนTP นะครับผม 25% นะครับผม นะ ตอนนี้ก็ได้มาที่ 11.22 นะครับผม บวก 11.22% เดี๋ยวเราจะ take profit จนหมดทั้ง 100% แล้วเดี๋ยวเรามาค่อยเฉลี่ยออกนะ อีกทีนะครับว่าไม้3เนี่ยเราได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์เนาะแต่ตอนนี้แบ่งออกแล้วนะ 25% นะครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู DE ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
ในราคา26 บาทสำหรับ KCE โอเค ไปต่อกันที่พี่ใหญ่นะครับผมก็ยังลุ้นไปต่อนะครับเรา อาทิตย์ที่แล้วเรายกจุดตัดขาดทุนไปบริเวณราคาเปิดและ ก็ KCE เนี่ยมีแต่กำไรกับเจ้านะฮะไม่มีขาดทุนแล้วนะครับผม delta นะครับผม ตัวต่อไปอันนี้พี่ใหญ่นะฮะ บอยท่าพระจันทร์เพิ่งได้มา มีโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวนี่นะ ได้มา6 ล้านนะฮะ delta ตัวนี้แหละนะครับผมบอยท่าพระจันทร์นะฮะนอกจากจะเป็นเซียนพระแล้วเขายังเล่นหุ้นด้วยนะครับผม เขาน่าจะเข้าได้แถว200มั้ง break high เดิมเนี่ยแถวนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะเขา cap ลง Facebook ส่วนตัวเขาอยู่ แล้วเขาก็ไป take profit นะครับได้มา6 ล้าน กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วคิดดูว่าทุนเขาเท่าไหร่นะฮะ <laughs> อ่ะ สำหรับ delta นะครับผมเราก็ยังคง wait and see ต่อแต่เห็นอะไรไหมฮะ ตรงนี้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปผมบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้ว่าตรงนี้คืออะไรนะครับอ้าว เนี่ย เขาทำอะไร เขาทำไฮใหม่นะแต่ว่าอะไร เดี๋ยวผมลบออกก่อน RSI เนี่ยเขาทำ low นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรถามเองตอบเอง เขาเรียกว่า bearish divergence นะครับจำท่านี้ไว้เลย ถ้าเจอท่านี้เมื่อไหร่นะครับผม เตรียมตัวนะครับผม ออกได้เลยนะฮะ นะครับ ก็ยังคงมองว่า delta นะครับรอมาเก็บแถวแถวโซน oversold ดีกว่านะครับ ลงมาไม่ลงมาเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่เวลาไปเข้านะครับ คือมันอันตรายมากๆเลยนะฮะ ราคาอยู่แถวนี้ ถ้าใครไม่มีของเนี่ยก็แนะนำให้ wait and see ไปนะฮะ เนี่ยอย่างที่เรา เล่นกันเนี่ย ดักดีๆเนี่ยครับ เนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ยเขาจบ pattern เนาะ แล้วเราก็เข้า ตรงนี้เนี่ย ขึ้น 1 ย่อ 2เบรกหัวขึ้น 1 จะไป 3 เนี่ยเราเข้า แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ ขายหมูมา 2 ไม้นะฮะ แต่ขายหมูดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ก็ wait and see รอจังหวะเข้าสำหรับ delta เนาะ ยังคง wait and see อยู่ รอให้เขาทำ oversold เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าสำหรับ delta โอเคสำหรับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น 3 ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วย สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ในด้วย สุดท้ายท้ายสุด สำหรับคลิปนี้ ก็สวีดัสสวัสดีครับ สุดท้ายบ่อยเหลือเกินไม่จบสักทีจบจริงๆแล้วนะฮะผมเจอกัน คลิปหน้านะครับ สวีดัสสวัสดีครับ